สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณ Kru Am นะคะ วันนี้คุณ Kru Am จะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกส่งเสริมวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึก เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์พร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ไปกันค่ะ
อย่างแรกดินสอค่ะ ไม้บรรทัด ยางลบ และสมุดแบบฝึกเขียนภาษาไทย และแบบฝึกอ่านที่ครูให้กับเด็กๆทุกคนไปนะคะ เริ่ม
เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันที่บรรทัดแรกเลยค่ะ วันนี้วันพุธที่ หนึ่ง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเขียนไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ วอแหวน ไม้หันอากาศ นอหนู พอพาน สระอุ ทอธง ทอทหาร สระอี ไม้เอก เลขหนึ่งไทยค่ะ เขียนครึ่งบรรทัดพอนะคะเด็กๆ ทอธง ตัวเต็มบรรทัดเหมือนเดิมนะคะ ไม้หันอากาศ นอหนู วอแหวน สระอา คอควาย มอม้าค่ะ ต่อไป พอพาน จุด สอศาลา จุด เลขสองไทยค่ะ ครึ่งบรรทัดนะคะเด็กๆ เลขห้าไทยค่ะ เลขหกไทยค่ะ เลขสี่ไทยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปหยิบไม้บรรทัดขึ้นมานะคะ แล้วก็วางเหมือนเดิมเลย ให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ลากเส้นค่ะ เรียบร้อย ต่อไปเป็นคำสั่งนะคะ คัดและอ่าน เขียนพร้อมคุณครูเลยนะคะ คอควาย ไม้หันอากาศ ดอเด็ก สระแอ ลอลิง สระอะ ออ่าง สระอา นอหนู ไม้เอกค่ะ ออกเสียงว่าคัดและอ่านนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เราก็เขียนตัวหนึ่งเลขไทยนะคะ ครึ่งบรรทัดพอนะคะเด็กๆ จากนั้นดูค่ะ วันนี้เราจะเขียนสระอีนั่นเอง กอไก่สระอี เขียนไปเลยค่ะ สองนิ้วนะคะ วางทับนะ แล้วก็ทำสัญลักษณ์เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำแบบเดิมเลยค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ ข้อที่สองนะคะ เลขสองไทย ครึ่งบรรทัดนะคะเด็กๆ ดอเด็กสระอี เขียนลงไปเลยค่ะ ดอเด็ก สระอี จากนั้นเราก็ดูให้ตรงกับบรรทัดแรกนะคะ แล้วก็เขียนเลยค่ะ เราจะเขียนทั้งหมดห้าครั้งนะคะ ในหนึ่งคำนะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ตออีตี เขียนเลขสามไทยค่ะ เขียนครึ่งบรรทัดนะคะ ตอเต่า แล้วก็สระอีค่ะ เขียนให้ตรงบรรทัดที่สองเหมือนเดิมเลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ผออีผี เลขสี่ไทยนั่นเอง เก่งมากเลย เขียนไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ ผอพึ่ง สระอี อีกสองครั้งค่ะเด็กๆ โอเค ข้อสุดท้ายค่ะ เลขห้าไทย มีตัวสอเสือแล้วก็สระอีใช่ไหมคะ เขียนเลยค่ะ สอเสือ มีหางด้วยนะ แล้วก็สระอีค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดเส้นเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้เลย โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนชื่อกันค่ะ ดอเด็ก จุด ยอหญิง จุด ถ้าเป็นเด็กผู้ชายตรงนี้จะเป็นตัวอะไรคะเด็กชอช้างเก่งมากเลยค่ะ เขียนชื่อตัวเต็มบรรทัดเลยนะคะ เว้นนิดนึงค่ะ เขียนนามสกุลค่ะเด็กๆ ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ เริ่มค่ะ คัดและอ่านข้อแรกนะคะ กออีกี ข้อสอง ดออีดี ข้อที่สามค่ะ ตออีตี ข้อสี่ค่ะ ผออีผี ข้อห้าค่ะ สออีสี เด็กๆทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมฝึกอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังที่บ้านนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราด้วยนะคะ วันนี้คุณ Kru Am ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ บ๊ายบาย